Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
ตามหน้าจอ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีกับเช้าวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว้าว กับบรรยากาศที่เป็นยังไงเอ่ยตอนนี้ลองมองไปที่หน้าต่างนี้ว้าว เป็นยังไง มีอะไรเอ่ย มีเมฆฝนนะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนหรือมรสุมนี่เห็นไหมเมืองไทยมีฝนตกด้วยอ่าเห็นไหมแต่ ที่ฝนตกนั้นแฝงไปด้วยอะไรเอ่ย โรคภัยไข้เจ็บใช่เก่งมากนี่โรคภัยไข้เจ็บเด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนได้ไหมครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะ เราออกไปเล่นน้ำฝนไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะไม่สบายเพราะถ้าเราไม่สบายเรากินยาอยู่ที่บ้าน หายก็โชคดีแต่ถ้ากินยาอยู่ที่บ้านแล้วไม่หายเป็นยังไง จะต้องไปหาคุณหมอเลยนี่คุณหมอก็จะต้อง วัดไข้ฉีดยาเราโอ้ถ้าโชคดีก็จะได้กลับบ้านแต่ถ้า มีเชื้อโรคแอบอยู่ในร่างกายล่ะ โอ้นอนในโรงพยาบาลเลยอ่าคุณครูก้องไม่อยากให้ลูกศิษย์ของคุณครูก้องไปนอนโรงพยาบาลในช่วงนี้อ่าดังนั้นเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงนี่เช้านี้ใครตื่นขึ้นมาแล้ว ดื่มนมหมดกล่องแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อย ยืมนมหมดกล่องเลยเยี่ยมยอดเลย ไม่ยากเลยวัยของเด็กๆนะครับเป็นวัยที่จะต้องดื่มนมเยอะๆอย่างน้อยวันละ สองกล่องนี่สองกล่องเด็กๆจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนอกจากดื่มนมแล้ว ก็จะต้องกินผักกินผลไม้เห็นไหมคุณครูก้องพูดเป็นประจำเลยกินผักกินผลไม้กินอาหาร ครบ ห้าหมู่นี่กินอาหารครบห้าหมู่ไม่ยากเลยกินผักกินผลไม้ครบห้าหมู่อ่าเห็นไหมเป็นเป็นอาหารที่ไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญด้วยนะไม่ใช่ว่ากินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเด็กๆก็จะต้องทำยังไงด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราและก็ดูแลความสะอาดนี่ดูแลความสะอาดความสะอาดที่ไหนความสะอาดในตัวเรานี่เองตัวเรานี่ตัดผมอ่าสระผมไม่เรียบร้อยสระผมไม่เรียบร้อยตัดเล็บมือเล็บเท้านะเห็นไหมไม่ยากเลยเพราะถ้าเราไม่ตัดเล็บเป็นยังไง เชื้อโรคแอบไปอยู่ในซอกเล็บอ่าพอเด็กๆเอามือไปจับจมูกจมูกเอาไว้ทำอะไร เอาไว้หายใจใช่ไหมอ่าปากเอาไว้ทำอะไร เอาไว้กินข้าวเอาไว้กัดเอาไว้พูดถ้าเด็กๆมีเชื้อโรคอยู่ในเล็บอยู่ในมือเด็กๆไปจับอัพ เชื้อโรคจะเข้าไปในไหนเข้าไปในปากจับจมูกเชื้อโรคเข้าไปในไหนเข้าทางจมูกจับตาเชื้อโรคก็จะเข้าไปทางตาเห็นไหมอ่าดังนั้นเด็กๆก็จะต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลความสะอาดของอ่านิ้วมือของเราให้ สะอาดอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมครับอ่าเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยส่วนวันนี้เดี๋ยวคุณครูก้องจะพาเด็กๆไป ออกกำลังกายนี่ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงกันเลยดีกว่าอ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ อ่าพร้อมกันหรือยังเอ่ยเดี๋ยวนี้ครูก้องจะพาเด็กๆไปเต้นออกกำลังกายกันนี่แต่พร้อมแล้วทั้งหมดยืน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  อ่ายืนเลย ยืนยืนยืนนะ ตึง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 ยืนยืนยืนอ่ากูก้องเปลี่ยนเวทีไปอยู่ที่เวทีพร้อมแล้วไปกันเลย
Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba. Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba.
ฮัลโหลครับผมครับ อ่าเป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ให้คนที่เขาขายกับข้าวคนที่ผมสอนสอนออนไลน์อยู่ครับพี่
ใช่พี่
นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเดี๋ยววันนี้ครูก้องจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันนะ ใครอยากไปเที่ยวทะเลบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย อยากจะไปเที่ยวทะเลอยากจะไปเที่ยวทะเลอ้าววันนี้ครูก้องจะพาเด็กๆไป อยู่ใต้ท้องทะเลกัน อ้าววันนี้เราจะไปอยู่ใต้ท้องทะเลกันไปทำอะไรกันนะ ไปทำอะไรกันนะเดี๋ยวครูก้องจะพาเด็กๆไปเต้นล้างมือบ่อยๆกันใต้ท้องทะเลพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่ามาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือมามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาวเอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมาเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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 
ถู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 ท่าที่ห้าท่าสาหร่ายถูนิ้วหัวแม่มือถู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 ท่าที่หกท่าแมงกะพรุนเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือถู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 ท่าที่เจ็ดท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือถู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 มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะมาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันอย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ One two
เห็นไหมล้างมือด้วยเจ็ดขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวคุณครูก้องจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันอีกหนึ่งรอบ
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวาชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวาอย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสากพามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสากอย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกพามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกอย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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  ถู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 
พามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากพามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากแค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
ให้ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โค วิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
เออเห็นไหมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรง และดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราสะอาดยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนี่แต่เด็กๆอย่าลืม เราจะต้องปฏิบัติด้วยใช่ไหมเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงให้ร่างกายของเราสะอาดปราศจากเชื้อโรคนี่และที่สำคัญช่วงนี้ถ้าเด็กๆออกไปด้านนอกเด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่แมสอ่าสวมใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้คุณครูก้องมีกิจกรรมสนุกสนุกเพียงเท่านี้นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง ขอบคุณครับขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับเด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
มา ให้แม่ตัดให้ไหม
จะไม่เหลือเยอะแล้วเนี่ย
อุ้ยตายละเดี๋ยวแม่ตัด
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงและสวมใส่แมสกันด้วยนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในวัน พฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้องบ๊ายบาย
พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye